รายการอยู่สบายนี่มีอุดมการณ์ในการสร้างสรรค์โครงการและกระตุ้นให้เกิดการสร้างอัตลักษณ์ของชุมชน ขยายสู่การสร้างเมืองนะครับ รายการอยู่สบายเนี่ยทำโครงการหลายโครงการแล้วนะครับ มีโครงการโครงการหนึ่งซึ่งเราภูมิใจมากเพราะเราเริ่มต้นจากการถอดรหัส 4DNA ก็คือเมืองฮันทวดีที่ประเทศเมียนมานะครับ หลักการของการถอดรหัส 4DNA เราเริ่มต้นมาตั้งแต่ทำรายการทีวีสมัยแรกๆครับ ค่อยๆบ่มเพาะขึ้นมา เมื่อ 10 ปีที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันเรามีการบุกในการทำโครงการต่างๆ ในแต่ละจังหวัดนะฮะเราร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัด และก็ร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรมด้วยนะครับ หลายโครงการที่เราทำมานั้นประสบความสำเร็จในแต่ละจังหวัด ซึ่งแต่ละจังหวัดนั้นก็เกิดความกระตือรือร้นในการต่อยอดโครงการกันไปต่อนะครับ การถอดรหัส 4DNA เรากระตุ้นด้วยการจัดสัมมนาเป็นโปรแกรมพิเศษครับ ในแต่ละจังหวัด ซึ่งแต่ละครั้งที่เราจัดสัมมนานั้นก็เกิดแรงเหวี่ยงพลังในการสร้างสรรค์ ในแต่ละชุมชนอย่างมากมายมหาศาลครับ และในวันที่ 17 มิถุนายนนี้นะครับ เรากำลังจัดโครงการขึ้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นักลงทุนเจ้าของที่ดินในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ สามารถไปร่วมกันได้ มีเบอร์โทรศัพท์ข้างล่างนี้นะครับสำหรับการจองครับ วันที่ 17 มิถุนายนนะครับ ที่โรงแรมคลาสสิกคามิโออยุธยา 9 โมงถึง 5 โมงเย็นนะครับ แน่น ๆ นี่คือทีมงานของอยู่สบาย ลงพื้นที่ เพื่อพัฒนาด้วยรหัส 4DNA ให้กับชุมชนนะครับ อย่าลืมติดตามนะครับ
สำหรับท่านที่สนใจกิจกรรมการสัมมนา ในหัวข้อนวัตกรรมอสังหาริมทรัพย์แห่งอนาคต ด้วยศาสตร์ 4DNA โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์เอกพงษ์ตรีตรง ในวันที่ 17 มิถุนายน 2566 ณ โรงแรมคลาสสิกคามิโออยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดโทร 095-463-6465 ค่ะ